ครับ วันหนึ่งขอคิดกัน สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมา สอนแต่งเป็นไททันทีวีแมนนะครับ
เออเออสับตบ
นี่คือต้นแบบของผมนะครับ คือเพื่อนเนี่ย ขั้นแรกนะครับให้พิมพ์ว่า ไททันทีวีแมน จากนั้นแล้วก็โชว์ภาพขึ้นมานะครับ อย่างที่สองมันจะมีไอ้ตรงนี้นะครับที่คนกดไปตรงนี้นะครับเราก็จะเจอกับไอ้อันนี้แล้วครับ อย่างที่สองนะครับกดไปที่ตรงนี้นะครับ นี่มันจะเป็น jetpack นะครับ เอออย่าบังสิเพื่อน ขั้นที่สองนะครับ ให้พิมพ์ว่าไททันทีวีแมนเหมือนเดิม
ยัง
แล้วเสร็จแล้วนะคะก็ จะมีแค่นี้นะครับในการแต่งเป็นไททันทีวีแมนสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ คลิปนี้สั้นมากเลยนะครับ